การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2568 ประเภท กลุ่ม องค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน ดีเด่น ระดับจังหวัด กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูป หมู่ที่ 5 ตำบลสนามคลี อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก การบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก 5 ก ก 1 รวมกลุ่ม การจัดตั้งกลุ่มเป็นการริเริ่มของนางวันดี ทับทองหลาง ได้รวมกลุ่มแม่บ้านสตรีที่มีฝีมือด้านการตัดเย็บจำนวน 5 คน แรกเริ่มลงหุ้นร่วมกันเป็นเงินจำนวน 50,000 บาท ร่วมกันรับตัดเย็บเสื้อผ้าทั่วไป เสื้อกาวน์และยูนิฟอร์มโรงพยาบาล โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นอาชีพเสริมแก่กลุ่มสตรี ใช้สถานที่ชั้นล่างของบ้านเลขที่ 23 หมู่ที่ 5 ตำบลสนามคลี เป็นที่ทำการชั่วคราว และในเวลาต่อมาได้มีผู้สนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกเพิ่มเป็น 10 คน จึงได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้การตัดเย็บเสื้อสำเร็จรูปตำบลสนามคลีขึ้น พุทธศักราช 2560 กลุ่มได้ย้ายที่ทำการ โดยทำการเช่าอาคารร้านค้าประชารัฐของหมู่บ้านเป็นที่ทำการจนถึงปัจจุบันก 2 กรรมการ ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 18 คนก 3 กติกา มีการกำหนดกฎระเบียบที่เป็นลายลักษณ์อักษร และประกาศให้รับรู้โดยทั่วกัน มีการแบ่งหน้าที่ปฏิบัติตามความสามารถความถนัดของแต่ละคนก 4 กองทุน มีกองทุนของกลุ่มเป็นเงินทุนหรือเครื่องมือที่ทำให้กิจกรรมของกลุ่มดำเนินได้และบรรลุตามวัตถุประสงค์ของกลุ่ม ได้แก่ ทุนจากการระดมหุ้นของสมาชิก ทุนจากภาครัฐ ได้รับงบประมาณการอบรมเพิ่มทักษะการตัดเย็บแก่สมาชิกกลุ่ม จากเทศบาลตำบลสนามคลี ทุนจากการขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพิษณุโลก ประเภทเงินทุนหมุนเวียนก 5 กิจกรรม มีการดำเนินกิจกรรมวางแผนการผลิตและจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง และรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิก มีการพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน ปี 2563 ประเภทกลุ่มองค์กร มีสวัสดิการให้แก่สมาชิก มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกทุกคน เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ มีแผนงานขับเคลื่อนและกำกับติดตามการชัดเจน มีการหาความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ ได้แก่ สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านสองแคว จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางกระทุ่ม เทศบาลตำบลสนามคลี ภาคเอกชน ได้แก่ ร้านเสื้อโสภา พิษณุโลก สมาชิกกลุ่มมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการใช้ทุนทางสังคมและวัฒนธรรม มาเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ และสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และเพิ่มมูลค่าในตัวเอง มีการจัดการฝึกอบรมเพิ่มทักษะ การตัดเย็บให้แก่สมาชิกเป็นประจำทุกปี เพื่อกระตุ้นให้สมาชิกริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ อยู่เสมอ ทำให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการนำเครื่องจักรใหม่ๆ เข้ามาช่วยในกระบวนการผลิต มีการฝึกอบรมการตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับผู้ที่สนใจ ผู้ด้อยโอกาส และเป็นวิทยากรรับเชิญให้กับหน่วยงานต่างๆ มีการบูรณาการความร่วมมือกับสถานคุ้มครอง และพัฒนาอาชีพบ้านสองแคว จังหวัดพิษณุโลก เป็นประจำทุกปี ในด้านการพัฒนาทักษะการตัดเย็บเสื้อผ้าใช้กับสมาชิก มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบทอดกิจกรรมของตำบลสนามคลีที่หลากหลาย โดยส่วนใหญ่เน้นทางด้านศาสนาวัฒนธรรม มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกลุ่มผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของสมาชิกกลุ่ม มีการสร้างสรรค์สินค้าและผลิตภัณฑ์ โดยสินค้าที่รับผลิตส่วนใหญ่เป็นเสื้อกาวน์และยูฟอร์มโรงพยาบาล ทั้งในและนอกจังหวัด โดยมียอดการสั่งผลิตจำนวนมาก ทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับแหล่งชุมชน มีการนำเทคโนโลยีต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ความรู้ใหม่มาใช้ในการดำเนินงาน โดยอาศัยแหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยีใหม่จากภาครัฐหรือเอกชนในพื้นที่อำเภอบางกระทุ่มและจังหวัดพิษณุโลกเป็นหลัก เช่น การนำเครื่องจักรใหม่ๆ มาช่วยในการผลิต การเรียนรู้แบบเสื้อผ้าใหม่ๆ มีส่วนร่วมในการช่วยแก้ปัญหาของชุมชน ด้านรายได้ โดยการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้ที่สนใจ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ครัวเรือนในชุมชน มียอดการสั่งผลิตตลอดทั้งปี ส่งผลให้สมาชิกมีรายได้ตลอดทั้งปี นอกจากรายได้ประจำจากการผลิตแล้ว ยังมีการจัดสรรโบนัสประจำปีให้สมาชิกทุกปี ตามผลประกอบการของกลุ่ม มีการสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาต่อประชาชนในชุมชนและสังคมอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ การเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียน การมอบทุนการศึกษาให้นักเรียน การตัดเสื้อแจกผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ การตัดเสื้อแจกคณะกรรมการวัดสนามคลีตะวันออก มีการจัดแบ่งผลกำไร และมีส่วนส่งเสริมการทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นตัวอย่างแก่กลุ่มองค์กรอื่น ๆ ในท้องถิ่น ในด้านการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนที่สนใจในการประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า การบริหารจัดการกลุ่ม การพัฒนาช่องทางการตลาด มีการจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีการบริหารจัดการเงินทุนได้อย่างชัดเจน มีระบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ คำนึงถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง และการทำงานให้ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ และการมีส่วนร่วมของสมาชิกทุนคน ได้พัฒนากลุ่มตามระบบมาตรฐานงานชุมชน มชช ประเภทกลุ่ม องค์กรชุมชน โดยสามารถเรียนรู้ พัฒนากลุ่มตามระบบมาตรฐานการพัฒนาและผ่านเกณฑ์การประเมินผล พุทธศักราช 2563